โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ผีโหด เรื่องของผีที่ต้องการเอาชีวิตคน มันเป็นผีโหด
ชีวิตหมอตำแยอย่างเราไม่ว่าจะเป็นเวลาใด ถ้าหากมีใครเจ็บท้องจะคลอดเราจะต้องไปทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามเราจะต้องไปทำคลอดให้พวกเขาและวันนี้ทำคลอดนางนวลเมียของไอ้ทิดมั่นกว่าจะเสร็จก็สองทุ่มกว่าๆทุกคนที่บ้านทิดมั่นอยากให้เรานอนค้างที่บ้านแต่เราต้องกลับมาเพราะว่าตาเฒ่าเสริมสามีของเราที่นอนติดฟูกอยู่ที่บ้าน เฮ้ยเราเองกับสามีเหมือนคนไม่มีลูกหลานไม่มีญาติพี่น้องเพราะความจนของเรานั่นเองลูกหลานญาติพี่น้องเขาก็พากันตัดขาดญาติมิตรกับเราเพราะมาได้สามีเป็นคนยากจนพวกญาติเขาก็ต่างพากันรังเกียจเดียดฉัน นั่นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราแต่สิ่งที่เราเสียใจมากที่สุดก็คือลูกพวกเขาต่างคนต่างมีครอบครัวทิ้งพ่อทิ้งแม่ให้อยู่ตามลำพังลูกๆไม่เคยมาดูดำดูดีพ่อกับแม่เลย ดังนั้นเราจึงต้องดิ้นรนช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็หันมาประกอบอาชีพที่เราถนัดก็คือเป็นหมอตำแยเพราะเรามีความรู้ด้านนี้นานพอสมควร อาชีพหมอตำแยเราก็ได้ค่าจ้างค่าทำคลอดไม่กี่ตังค์บางคนก็ให้เงินมากบางคนก็ให้เงินน้อยตามแต่ฐานะของแต่ละครอบครัวเรียกว่าเราได้ทั้งเงินและข้าวของหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าตามแต่พวกชาวบ้านเขาจะเมตตาเอ๊ะ นี่เราเดินมาตั้งนานทำไมไม่ถึงบ้านสักทีนะ ทั้งที่บ้านไม่ได้ไกลอะไรนักหนาเราเดินผ่านหน้าวัดเดินเลียบชายคลองมาเรื่อยๆและคืนนี้เป็นคืนข้างขึ้นทำให้เรามองเห็นทางที่เรากำลังเดินอยู่ นี่ถ้าหากเป็นคืนข้างแรมเราคงจะเดินสเปะสปะแน่สายตาไม่ค่อยจะดีเลย เออไม่ค่อยดีซะด้วยขณะที่เรากำลังเดินทอดน่องอยู่นั้นจู่ๆเราก็ได้ยินเสียงหมาหอนมันหอนอยู่แถวหน้าวัดนั่นเองอะ ทำเอาเราถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีทันใด ปะโถเอ้ยไอหมาบ้า มันจะหอนตอนนี้ทำไม วันอื่นทำไมไม่หอน เรารีบก้าวเท้ายาวๆเพื่อจะให้ถึงบ้านเร็วขึ้น แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ เหมือนดูมันจะไกลไปทุกนาทีนี่มันเกิดอะไรขึ้น และแล้วหูของเราก็ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงซึ่งเสียงนั้นมันดังอยู่ข้างหน้าของเรานี่เองเราถึงกับชะงักทันที โอ้ย
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
โอ้ยคุณพระช่วย เราถึงกับตกใจสุดขีด ใครกันมาร้องครวญครางแบบนี้เสียงที่ร้องนั้นดูเหมือนเธอจะเจ็บปวดเสียงนั้นดูโหยหวนจนทำให้เราถึงกับขาสั่นก้าวขาไม่ออกเลยทีเดียวเราเองต้องพูดออกไปดังๆเสียงใครอะใครกันทำไมมาร้องครวญครางโหยหวนแบบนี้ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงตอบรับกลับมา และดูเหมือนว่าเสียงนั้นดูเริ่มจะดังขึ้นดังขึ้น
โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย มันทรมานเหลือเกิน
ใครมาล้อเล่นกับข้าวะข้าไม่มีเวลามาล้อเล่นด้วยหรอกนี่ข้ากำลังจะกลับบ้านนะโว้ย
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
ใครมาล้อเล่นกับข้าวะ เดี๋ยวข้าแพ่นกับบานด้วยไม้นี่หรอก เออเอ๊ะนี่ดูเหมือนเสียงมันจะดังอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ฮึ ทำมาหลอกมาล้อเล่นแบบนี้ข้าไม่ชอบนะโว้ยคนยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย เมื่อไม่มีเสียงตอบรับทำให้เรานึกถึงผีขึ้นมาทันที ยิ่งวัดที่กำลังเดินผ่านอยู่เนี่ยพวกชาวบ้านเขาลือกันให้แซดว่าผีดุชะมัดเลย โอ้ถ้ารู้อย่างเงี้ยให้ไอ้ทิศมันหาใครมาส่งเราที่บ้านป่านนี้เราคงจะถึงบ้านไปนานแล้ว โอ้ยถ้าไม่ขานรับเราก็รีบๆเดินดีกว่าจะได้ถึงบ้านเร็วขึ้น อุ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย แล้วแล้วทำไมเอาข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 องเรามันถึงได้สั่นพับพับพับแบบนี้เว้ย ข้าอยากบ้าเว้ย ดูสิหมามันก็ยิ่งเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆว่ะอะโถ่เว้ยจะหอนทำไมของมันไปเห่าหอนที่อื่นเถอะไป ขณะที่เราได้แต่ยืนนิ่งขามันสั่นจนก้าวไม่ออก กำลังยืนสับสนกับตัวเองอยู่นั้น สายตาของเรามองตรงไปข้างหน้าแต่แล้วเราถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ทำตาเปริบๆตกตะลึงพลึงเพลิดกับสิ่งที่ดังอยู่ข้างหน้า โอ้มีของอะไรมันหล่นลงมาดังตุ๊บต่อหน้าเราสายตาของเราเพ่งมองดูยังไม่กระพริบเลยแม้คืนนี้เป็นคืนข้างขึ้นมันก็ทำให้เราพอจะมองเห็นได้ มันเป็นวัตถุกลมๆดำๆคล้ายกับหัวคน คราวนี้สายตาของเราเพ่งดูจนตาไม่กระพริบโอ้ใช่หัวคนจริงๆด้วยมันเป็นหัวของผู้หญิงผมเผ้าขาวโพลน และมันมาแสยะยิ้มให้เรา เราเห็นเต็มตาเมื่อปากของมันพเยอพยาบ ระเบิดหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัว ความกลัวสุดขีดเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งจะมาเจอเจอเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวแบบนี้เรายืนสั่นเป็นเจ้าเข้าหัวใจเกือบจะวายในบัดดลความรู้สึกของเราในขณะนี้ดูมันช็อกไปชั่วขณะ และนึกถึงบทสวดมนต์ขึ้นมาทันที โอ้ยแล้วเราจะสวดบทไหนก่อนล่ะ โอ้ทำไมเรานึกไม่ออกล่ะตายแล้ว ยายฉิมเอ้ย เอ็งต้องมาตายในคืนนี้แน่ โอ้หลวงพ่อช่วยลูกด้วยเถอะ อย่าให้ผีมันมาทำอะไรฉันเลยกลัวแล้วฉันกลัวแล้วโอ้ใครก็ได้ช่วยฉันที
ยายหมอตำแย ข้าต้องการชีวิตแก แกมาอยู่เป็นเพื่อนกับข้า ข้าอยากได้แกมาเป็นหมอประจำตัวข้า แกได้ยินไหม ข้าจะมาเอาชีวิตแก
โอ้ อีผีบ้า เออมันจะมาเอาชีวิตเราไม่นะไม่นะ เรายังไม่อยากตายไม่นะ อย่ามาทำอะไรข้านะข้ากับเองไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ขณะที่เรากำลังตั้งสติเพื่อจะได้ลดความกลัวลงแต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราเห็นหัวของมันค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น และกำลังจะพุ่งตรงมาหาเรา ตอนนี้บท มนต์ไหนเรานึกไม่ออกเลยมันจับต้นชนปลายไม่ได้ฮึบทสวดมนต์เราจำไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเองเจอมนต์บทสาปแช่งเองก็แล้วกันนะอีผีบ้าหลับหูหลับตาตะโกนด่ามันไปเลยเออ ฮึอีผีบ้า ข้าทนไม่ไหวแล้วนะโว้ยข้ากับเองไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนแล้วเองจะมาหลอกมาหลอนข้าทำไมวะข้าทนไม่ไหวแล้วเป็นผีจะมาหลอกมาหลอนเฮ้อข้าไม่ยอมโว้ย ข้าไม่เคยทำอะไรให้เองน้อยเองจะมาเอาชีวิตข้าไปเป็นขี้ข้าม้าคอกกับเองเหรออีผีบ้าข้าจะสาปแช่งเองไม่ให้ผีอย่างเองไปผุดไปเกิดข้าจะขอแช่งชักหักกระดูกจับเองหักแข้งหักขาจะได้เป็นผีพิการ ผีไม่ครบอาการสามสิบสองขอให้เองตกนรกหมกไหมอย่าได้ผุดได้เกิด
เองไม่ต้องมาแช่งข้านางหมอตำแย ถึงยังไงข้าก็จะเอาชีวิตของเองให้ได้
ไม่ไปเว้ยข้าขอสาปแช่งผีอย่างเองจงไปตกนรกหมกไหมอยู่ในขุมนรกโน่นได้ยินไหมเฮ้อได้ยินหรือเปล่า
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไปนะไปให้พ้นอีผีบ้า ข้าขอสาปแช่งผีอย่างเอ็ง เราร้องออกไปด้วยความโกรธเพราะถึงยังไงเราจะให้ผีตนเนี้ยมาทำอะไรเราไม่ได้ชีวิตใครใครก็รักไม่ว่าสัตว์หรือคนต่างรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น
ข้าฝากไว้ก่อนเถอะนางหมอตำแย แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
เอาเลยถ้าหากเอ็งคิดว่าแน่จริงจะทำอะไรคนแก่อย่างข้าก็เข้ามาสิ เราชักเริ่มไม่กลัวอีผีบ้าตัวนี้แล้วเราหันไปจ้องหน้ามันแล้วก็ชี้หน้า อีผีบ้าเริ่มหน้าถอดสีมันยืนงงๆเหมือนกับมันกำลังจะตัดสินใจบางอย่างและแล้วหัวของมันก็พุ่งลอยไปอีกด้านหนึ่ง เรายืนมองจนมันลอยหายวับไปต่อหน้าต่อตาเรารีบดึงสติให้กลับมาเพื่อเตรียมตัวจะเดินกลับบ้านเพราะเราเสียเวลาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เราหมุนตัวกลับเพื่อจะเดินกลับบ้าน เพราะนี่มันดึกมากแล้ว เรารีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจอะไรจากที่ตรงนั้นเราใช้เวลากลับบ้านไม่นานเลยเอ๊ะแปลกจังเลย บ้านของเราเงียบจนผิดปกติ ตาเฒ่าเสริมสามีของเราคงนอนอยู่ท่ามกลางความมืด เพราะแกเดินเหินไม่ได้แม้แกจะใช้ขาถัดไปมาก็ตามร่างกายของแกขยับไม่ได้พอถึงบ้านเราก็รีบควานหาตะเกียงน้ำมันก๊าซและก็ไม้ขีดรีบจุดเพื่อให้แสงไฟสว่างเพราะบนด้านบนนั่นดูมันมืดตึ๊ดตือเลยแล้วตาเฒ่าสามีของเราป่านเนี้ย มีถูกยุงกัดกินจนตัวลายพลอยไปแล้วเหรอ พอแสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันก๊าซสว่างวาบขึ้น เรารีบยกตะเกียงขึ้นสูงเดินตรงมายังฟูกที่สามีเรานอนติดฟูกอยู่ พอเราเดินมาถึงฟูกที่ตาเสริมสามีเรานอนทุกอย่างดูเงียบเชียบเหมือนไม่มีใครอยู่เราเห็นสามีเรานอนเหยียดยาวตายแล้ว ตาเสริมยุงกินลายพลอยไปหมดแล้วสิ ตาเสริมแกนอนเงียบเลยนะไม่หือไม่อือเหมือนทุกครั้งทำไมแกนอนเงียบเหมือนคนตายเหรอตาเสริม ตาเสริมทำไมแกไม่พูดล่ะนี่แกหลับหรือเปล่าแกได้ยินฉันพูดไหมเหรอ เอ๊ะทำไมดูแกแปลกๆไปแกนอนตัวแข็งทื่อไม่กระดุกกระดิก เอ๊ะ จมูกของเราได้กลิ่นคาว ทำไมกลิ่นคาวรุนแรงแบบนี้นะเหรอ นี่มันกลิ่นกลิ่นคาวเลือดนี่นะ กลิ่นคาวเลือดมันมาจากไหนกันล่ะ เอ๊ะดูเหมือนมันอบอวนอยู่ในห้องที่ตาเสริมแกนอนอยู่นี่ เราลองยกตะเกียงขึ้นสูงอีกนิดสิ บางทีจะเห็นอะไรบางอย่าง และพอเรายกตะเกียงขึ้นสูง ฮะนี่มันอะไรกันเลือดเลือดสดๆสีแดงเต็มบนฟูกที่สามีเรานอนอยู่ นั่นไงเลือดมันไหลย้อยออกมาจากลำคอของแก พอเราเห็นภาพนั้นเราถึงกับร้องกรีดออกมาแบบไม่เป็นภาษาเลย โอ้ เราถึงกับตกใจสุดขีด กับภาพสยดสยองของสามีเรา ใครมาทำอะไรกับแกแบบนี้ นี่แกตายแล้วเหรอใครมันฆ่าแก ทำไมสภาพของแกมันถึงเป็นแบบนี้ใคร ใครฆ่าแก มันช่างไม่รู้ไงว่าแกลุกเดินไปไหนมาไหนไม่ได้แกนอนติดเตียงติดฟูกแบบนี้ มันยังทำได้ลงคอคอยดูนะ ถ้าฉันรู้ว่าใครทำกับแก ฉันขอสัญญาตาเสริม ฉันจะฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง <laughs> สภาพศพตาเสริมถูกกัดที่ลำคอ เป็นแผลเวอะหวะตรงซอกคอที่ถูกกัดมีเส้นผมสีขาวตกหล่นอยู่บนลำคอของสามีเรา เรานึกขึ้นมาได้ว่า อีผีตนนั้นน่ะมันจะต้องมาทำร้ายสามีเราอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย มันทำได้ยังไงกันกับคนพิการ เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ <laughs> คอยดูนะถ้าเป็นแกอีนางผี ฉันก็จะไม่เอาแกไว้เช่นกันแกจะต้องตายตายแบบทรมานที่แกทำกับสามีฉัน แกจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดคอยดูนะ เวรจะต้องระงับด้วยการจองเวร แกจะต้องตาย ฉันจะฆ่าแกอีนางผีใจโหด ฉันจะฆ่าแก ฆ่าแก ตาเสริม ฉันขอให้ดวงวิญญาณของแกจงไปสู่สุคติ หากชาติหน้ามีจริง เราคงจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันอีกนะตาเสริม <laughs>
ยายฉิมตั้งปณิธานไว้ว่าจะตามล่าผีโหดให้ได้แม้ตัวจะตายแกก็ยอมแล้วยายฉิมจะล้างแค้นได้หรือไม่ เรายังคาดเดาไม่ได้ แต่ที่แน่นอนก็คือไม่ว่าคนหรือผี เมื่อมีความแค้น คิดแต่จะล้างแค้น เขาผู้นั้นจะไม่มีความสุขเลย ผีตีสามละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ตอนผีโหดจบไปแล้วโปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานผีตีสามโชคดีสวัสดีครับ